สวัสดีจ้า ปลูกผักในกล่องโฟม อี พี นี้เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการปลูกผักกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยปลูกนะคะ ถ้วยปลูกพลาสติก แบบนี้มันสิราคาถูกกว่านะคะ ราคาถูกกว่าแบบอีกแบบหนึ่งที่เป็นสีขาวๆ อันนั้นจะเป็นพลาสติกแข็ง แต่ว่าแบบนั้นเราสิสามารถล้างแล้วก็นำมาใช้ได้อีกนะคะ แต่ถ้าแบบนี้คือจะใช้ได้ครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง ถ้าเราดูแลดีก็อาจจะได้สองครั้งนะคะ เพราะว่าเราปลูกในกล่องโฟมแบบกลางแจ้งนะคะ มีแดด มันก็สิกรอบเวลาถึกแดดนะคะ ขั้นตอนก็คือเราต้องเอามาตัดก้น เพื่ออะไร เพื่อว่าเวลาเราหย่อนผักลงไปนะคะ รากเขาจะได้โดนน้ำโดยตรงเลยนะคะ
ถ้วยปลูกแบบนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่ต้นผักโตแล้วแม่นบ่ค่ะ เราอยากเก็บให้มันสดๆอยู่ เราก็สามารถดึงเอาถ้วยปลูกนี้ออกเลยแล้วก็มันก็ยังคงรากอยู่ผักก็อีสดอีกได้โดนนะคะ นี่คือข้อดีของการมีถ้วยปลูกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าให้บ่มักมักถ้วยปลูกแบบพลาสติกแข็งแบบนั้นก็ใส่ได้คือกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวข้อยแล้วข้อยบ่ใส่นะคะ ใส่แบบนี้ เคยใส่แบบนี้ก็ใส่แบบนี้ตลอดนะคะ วัสดุชิ้นต่อไปที่เราต้องใช้ก็คือพลาสติกหรือว่าเอาถุงดำก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีถุงดำใช้พลาสติกอย่างอื่นก็ได้ที่สะอาดแด่เด้อค่ะ ที่บ่มีเชื้อบ่มีหยังที่คิดว่าปลอด ปลอดเชื้อโรคปลอดเชื้อรานะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วข้อยใช้พลาสติกใส่ถุงดำนะคะ อันนี้เป็นถุงดำขนาด ยี่สิบแปดคูณสามสิบหก นะคะ ขนาดบรรจุของกล่องโฟมก็บรรจุน้ำประมาณ ยี่สิบสี่ ลิตร ก็เลยใช้ถุงดำขนาด ยี่สิบแปดคูณสามสิบหก นะคะ อาจจะขนาดเล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ว่า เคยใช้แบบนี้ค่ะ มันจะมัดได้พอดีกับกล่องโฟมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตัดก้นถุงก่อนนะคะ ตรงที่มันเย็บติดกันนะคะ แล้วก็มาตัดตรงข้างๆนะคะ ที่เป็นรอยพับนี่มันง่ายดีค่ะ ตัดไปเลยแล้วมันก็อีแบ่งออกเป็น ขนาด ถุงขนาดใหญ่ให้เฮานะคะ ใครไม่ไม่ชอบแบบพลาสติกแบบถุงดำใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ใช้พลาสติกแบบอื่นก็ได้สำหรับคลุมกล่องโฟม เราเฮาอีคลุมกล่องโฟมเพราะว่ากันบ่ให้น้ำมันซึมออกนะคะ เพราะว่าบางทีกล่องโฟมมันอาจจะมีรั่วมีซึมได้นะคะ เราก็ใช้พลาสติกแบบนี้คลุมกล่องโฟมมัน ง่ายดีค่ะ มันง่ายต่อการดูแลรักษา น้ำดีนะคะ ให้น้ำมันอยู่ในสภาพที่คงที่ วิธีวางในกล่องโฟมนะคะ กางออกค่ะ แล้วก็เอา วางให้เสมอกันนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เบิ่งว่ามันเสมอกันบ่ แล้วก็กดๆลงไปนะคะ เอาให้เข้ามุมทั้งสี่มุมนะคะ เพื่อไม่ให้มันตึงมากนะคะ ถ้ามันตึงมากเกินไปเวลาเราใส่น้ำลงไปกล่องโฟมมันอาจสิเฮ็ดให้น้ำรั่วได้ซึมได้นะคะ มัดสองมุมเสร็จแล้วบัดนี้เราก็เติมน้ำไว้ข้ามคืนหนึ่งก่อนจะเอาผักมาปลูกนะคะ เพื่อเบิ่งว่าน้ำมันมีการรั่วการซึมบ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปส่ำนี้สวัสดีจ้า